ถ่ายรูปเขาก็ต้องขอเงิน
ที่วัวแปะข้างกำแพงเห็นไหม
อะฮะ
ดูสิคะท่านผู้ชม
0.8 นะคะท่านผู้ชมคะ มาดูขี้งัวเด้อ นี
กลับ่บ้านไปทำเป็นโรตี
นี่ เขาก็แกะเวลามันแห้งแล้วเขาก็แกะเนาะ
อ่า
เนี่ยๆๆเริ่มแกะแล้วนะคะนี่เริ่มแกะแล้ว
อ่า
อันนี้เราจะไปสถานที่พระพุทธเจ้า นั่งสมาธินะคะ6 ปีนะคะ แล้วก็บ้านนางสุชาดานะคะ แล้วก็อนาถบิณฑกเศรษฐีนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าที่เหล่านั้นนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะเป็นยังไงบ้าง
घूमे ना चाहे कर
पकड़ मोबाइल।
बहुत ज्यादा गाँव का बात है, अपन अपन गाँव के टेम्पो करके अपन गाँव के टेम्पो करके घुमा।
พอดีอะอาหารย่อย
กันเอง